สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Design by AJPelectronic นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะพาทำวงจรนับขึ้นนะครับที่แสดงตัวเลข segment 3 หลักนะครับ ชิ้นงานเราก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือวงจรนี้จะนับขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือเอาไว้เก็บสถิติวัตถุต่างๆนะครับ กดนับขึ้นปกตินะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเป็นตัวรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้วงจรนี้ง่ายมากเลย เดี๋ยวไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ไปรับชมได้เลยครับ เริ่มต้นจากการทำปริ้นทองแดงจากไฟล์ที่ได้แนบไว้ให้ จากนั้นใช้ R10K โอห์ม 1 ตัว ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมสวิตช์ ใช้ R 1K โอห์ม ตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับความเข้มแสงของหลอด LED จะใช้ทั้งหมด 21 ตัว R ตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าอยากให้หลอด LED สว่าง เราก็ใช้ R ให้มีค่าลดลง อย่างเช่นใช้ R 500 โอห์มเป็นต้น จากนั้นใส่ซ็อกเก็ต 28 ขาสำหรับตัว controller โดยหันรอยแหว่งไปทางซ้าย แล้วก็ใส่ 7805 โดยการงอขา 90 องศา ใส่สวิตช์จำนวน 2 ตัว สวิตช์ตัวด้านซ้ายจะเป็นสวิตช์รีเซ็ต สวิตช์ตัวด้านขวาจะเป็นตัวนับขึ้น ใส่ 7 segment จำนวน 3 ตัว ตัวนี้จะเป็น Common บวก ใส่ตัว controller AT Mega 8 โดยหันรอยแหว่งไปด้านซ้ายเหมือนกันกับซ็อกเก็ต จากนั้นก็บัดกรีขั้วฐาน 9 โวลต์ให้ถูกต้องนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับหลังจากที่เราประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้วงจรนับขึ้นนะครับ 000 ถึง 999 นะครับ ดัง แผ่นนี้เลยนะครับ สวิตช์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ สวิตช์นับขึ้นจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนสวิตช์ฝั่งซ้ายจะเป็นสวิตช์รีเซ็ตนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วงจรนี้จะเป็นวงจรนับขึ้นอย่างเดียวนะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้นับเก็บสถิติวัตถุต่างๆนะครับ อาจจะเป็นลูกบอลนะครับ หรือจะเป็นการนับจำนวนคนเข้านะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์การใช้งานนะครับเอาละครับ คราวนี้มาดูวิธีการทำงานนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีการป้อนสวิตช์ฝั่งขวานะครับ นับขึ้น เวลากดนับขึ้นก็กดปกติเลยนะครับ ก็จะนับขึ้น 1 2 3 ไปเรื่อยๆผมกดเร็วนิดนึงนะครับ วงจรนี้จะแตกต่างจากโครงงานที่ผมเคยทำมานะครับ เนื่องจากวงจรที่ผ่านมาก็คือ เวลาเรานับขึ้นอยากให้นับอย่างรวดเร็วก็คือกดค้าง แต่วงจรนี้กดค้างไม่ได้ครับ กดค้างไว้ปุ๊บมันก็จะนิ่ง แต่ตอนนี้สัญญาณนับเพิ่ม 1 แล้วนะครับ พอปล่อยมือจะเป็น 39 นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับเวลามีวัตถุมาโดนเซ็นเซอร์นะครับ ที่ สมมุติวัตถุมาโดนเซ็นเซอร์แล้วมันหยุดนิ่งยังไม่เคลื่อนย้ายต่อนะครับ การนับก็ยังคงค้างอยู่ที่ 1 อยู่เนี่ยเอาใหม่นะครับ กดครั้งหนึ่งค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ พอวัตถุเคลื่อนที่ผ่านไป นะครับ เป็น 40 นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับเอาไว้นับวัตถุนะครับ นับไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> กดไปเรื่อยๆจนถึง 999 นะครับ แต่คราวนี้เวลารีเซ็ตนะครับ ก็กดครั้งเดียว ก็จะเป็น 000 นะครับ 3 ตัว ส่วนความเข้มแสงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ R อยู่ที่ 1K นะครับ ถ้าอยากให้แสงสว่างมากขึ้นนะครับ ให้เปลี่ยน R ตัวนี้ให้มีค่าน้อยลงนะครับ อย่างเช่น 500 โอห์มนะครับ เป็นต้นนะครับ แต่จริงๆผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ จะได้ไม่กินไฟเยอะด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวประมวลผลเป็น ATmega 8 นะครับ ส่วน Source Code ผมก็ได้แนบไว้ให้แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ตามปกติ รวมไปถึงนะครับลายปริ้นเลยนะครับ ลายทองแดง แล้วก็ดาวน์โหลดมาทำเองได้นะครับ ยังไงก็ฝาก คลิปของผมไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจ การสร้าง DIY อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดูนะครับ ยังไงฝากช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ